อาชีพไหนวะที่ว่าทำเงินได้เยอะๆอย่างเงี้ย วิวัฒนาการมันยิ่งทำให้คนแยกออกจากกัน ใจมันต้องสบายด้วยเห็นใจกันหน่อยเถอะ ผมไม่รู้ว่าใครหรืออะไรนะที่ทำคนเราเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดเนี้ย เราคงไม่ได้เห็นโลกที่สวยงามอีกแล้ว ความเจริญที่เร็วมากความเปลี่ยนแปลงของโลกวินาทีต่อวินาทีอย่างเงี้ยคนมีความต้องการที่จะรวยให้เร็วขึ้นชีวิตมันมีแต่การเพิ่มขึ้นไง การอยากรวยทางลัดอย่างเงี้ยการอยากรวยตั้งแต่อายุยังน้อยคือตอนนี้สมองมันปิดอารมณ์สุนทรีไปหมดแล้วเช่นการออกไปเที่ยวพักผ่อนดูธรรมชาติหรือการดูหนังฟังเพลงการดูหนังฟังเพลงสมัยนี้ก็คือมันเหมือนว่าไม่ตอบโจทย์เขาอะคือมันดูเหมือนว่ามากินเวลาการที่จะเอาสมองไปคิดเกี่ยวกับเรื่องหารายได้ทำยังไงให้มีอาชีพมีเงินเยอะๆสมมุติว่าคุณดูหนังสัก2 ชั่วโมงนะ คุณคิดดู บางคนมันคิดถึงกับว่าคือมันเสียเวลานึกออกไหมดูหนังก็คือมันเสียเวลามากเอา2 ชั่วโมงนั้นไปนั่งคิดวิธีการหาเงินดีกว่าอีกหาเงินแบบไหน มันมีอาชีพไหนตอนนี้ที่สามารถสร้างรายได้ได้เร็วอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันอ่ะคือตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ไกลๆใช่ไหมเมื่อก่อนตั้งเป้าหมายไว้และการเดินไปสู่เป้าหมายอ่ะมันก็ต้องมีการ แวะชมอะไรระหว่างทางอ่ะที่เขาบอกว่าชื่นชมดอกไม้ระหว่างทางก็คือการเดินไปหาเป้าหมายอ่ะเราต้องเสพความสุขระหว่างทางด้วยไม่ใช่ว่าตั้งเป้าไปที่เงินอย่างเดียวแล้วก็วิ่งตรงปุ๊บไปถึงนู่นเลย ที่ตลกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการสัมภาษณ์คนที่ชอบดูหนังอ่ะ เหลือเชื่อว่าเรื่องนี้มันออกมาได้ยังไง มันก็คือว่าคนดูหนังที่ญี่ปุ่นน่ะไม่ชอบดูหนังเต็มเรื่องถูกไหมสมมติว่าเรื่องหนึ่งมันมีชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ คนเลือกที่จะไม่ดูเพราะว่าความยาวของหนังอ่ะมันทำให้ เสียเวลานึกออกไหมมันนอนดูหนังอยู่2 ชั่วโมงเนี่ย เขากลับไปดูการ spoil หนังแทน spoil หนังก็คือว่าเอาหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมาเล่าให้ฟังว่าหนังเรื่องเนี้ย มันเป็นยังไงฉากนั้นเป็นยังไงฉากนี้เป็นยังไงเรื่องราวของหนังทั้งหมดมันเป็นยังไงเนี่ยเอามาย่อเงี้ยเอามาย่อหรือประมาณสัก10 ถึง 20 นาทีก็จบแล้วเรื่องนี้เรารู้แล้วว่าเรื่องไอ้หนังเรื่องนี้มันคืออะไรดู มันเร็วมันเอามัน fast กันอย่างนี้เลยเหรอคือจะเอาเร็วอย่างนี้เลยไม่ต้องเสพแล้วไอ้เรื่องสุนทรีอะไรเงี้ยหรือเรื่องการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยไม่ต้องแล้ว คือทุกอย่างตอนนี้มันเร็วไปหมดโอ้มันเร็วบ้าเร็วบอไปเลย คือเราต้องเร็วอ่ะทุกเวลามีค่าที่จะคิดแต่เรื่องหาเงินหาให้ได้เยอะๆอาชีพไหนว่าที่ว่าทำเงินได้เยอะๆอย่างเงี้ยผมมองว่า พวกศิลปะเงี้ยศิลปะแขนงต่างๆเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงนะ พวกภาพวาดอย่างเงี้ยผมว่า แทบจะขายไม่ได้เลยมั้งการดูหนังการฟังเพลง คนเสพก็น้อยลงมันเหมือนคล้ายๆว่าสมองซีกขวา หดตัวลง <laughs> สมองซีกซ้ายขยายตัวใหญ่ขึ้นเพื่อคำนวณวิธีหาเงินวิธีการสร้างรายได้ วิธีการทำเงินให้มันเยอะๆหาเงินยังไงให้ได้เยอะๆเงี้ยอันนี้พูดเล่นๆนะสมองซีกซ้ายนี่น่าจะใหญ่มากแล้วตอนเนี้ยเพราะคนทุ่มสุดตัวเลยเพื่อแสวงหา วิธีการ อะไรก็ได้ช่องว่างช่องโหว่ช่องอะไรก็ได้ทางลงทางลัดอะไรก็เนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันมีเงินเร็วๆหาเงินได้เร็วๆอะไรเงี้ย เมื่อสมองมันมีแต่การคิดแบบนี้นะมันจะส่งผลหนึ่งคือทำให้ใจเราล้าเพราะ บางสิ่งบางอย่างมันคิดอยากจะได้เร็วแต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจคิดเนี่ยนึกออกไหมคือเราวิ่งเร็วเกินไป เราวิ่งไม่หยุดเลยคว้าไม่หยุดเลยวิ่ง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 ไม่มีที่พักใจเลย ไม่มีอะไรที่สุนทรีให้กับใจเลยเพื่อให้ใจสบายหรือสบายใจอย่างเงี้ย ความสุนทรีไม่มีอีกแล้ว สิ่งที่ส่งผลตามมาคืออะไรรู้ไหมความเครียด ความกังวลต่างๆความทุกข์ ยิ่งเราต้องการมากมีความต้องการมากความทุกข์ความเครียดความกังวลทุกอย่างมันยิ่งมาก ตอนนี้นะผมต่อให้นักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับว่าทำให้เรามีความสุขอะไรเนี้ยเอาพูดเก่งๆมาเลยนะมาพูดให้คุณฟังผมว่าตอนนี้ คนบางทีคนไม่ฟังเลยนะมันเหมือนกับว่าเสียเวลาคือความสุขฉันสร้างเองได้เดี๋ยวมีเงินมันก็สุขเองแหละ เพราะฉะนั้นก็ ข้ามไปเลยไม่ต้องมานั่งฟังเสียเวลาก็ไปหาเงินให้ได้เยอะๆเดี๋ยวความสุขมันก็มีเอง ใช่ไหมเงินมีเงินเท่ากับมีความสุข เทคโนโลยีเปลี่ยนทั้งโลก เปลี่ยนทั้งความคิดเปลี่ยนทั้งความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดของคนเลยความต้องการเงินที่ไม่สนใจหน้าอิฐหน้าพรมใดๆทั้งสิ้น ตั้งเป้าหมายอย่างเดียวคือเงินเงินเท่ากับความสุข เนี่ยคิดแบบนี้แหละการต้องการมีเงินเยอะๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะฟังนะมันไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่มันควรควบคู่ไปกับใจที่สบายไม่อึดอัดกับวิธีการหาเงินนั้นๆนะนึกออกไหม ใจมันต้องสบายด้วยเห็นใจกันหน่อยเถอะ เห็นใจอ่ะดูใจอ่ะดูใจมันหน่อยลองฟังเสียงหัวใจดูดิหัวใจ มันต้องการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่เราทำอยู่แบบนี้ใจมันสบายใจหรือเปล่า เราสบายไหมที่เราทำอย่างนั้นเราสบายใจด้วยไหม ผมไม่รู้ว่าใครหรืออะไรนะที่ทำคนเราเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ขนาดที่ใจโดนย่ำยีก็ต้องยอมแลกอ่ะยุคนี้พศนี้ใครที่ยังแวะชื่นชมดอกไม้ระหว่างทางเดินไปเป้าหมายชีวิตใช่ไหม ถ้าใครยังแวะชมอยู่อีกอ่ะโอ้โหถือว่าช้ามาก เป็นคนไม่ทันโลกไม่ทันกินอ่ะ คือมันไม่มีใครเขาทำกันแล้วไงมันไม่มีใครมานั่งเสพ ความสุขระหว่างทางกันเนี่ยบุกอย่างเดียวเลยบุกขยี้เพื่อชัยชนะอย่างเดียวเลย ไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจญาติไม่สนใจคนรู้จักไม่สนใจเพื่อนร่วมโลกใดๆทั้งสิ้นไม่มองใครไม่เห็นใครอีกแล้วตอนนี้ อันตรายมากนะผมว่าใจคนเราในปัจจุบันที่เปลี่ยนไปได้เป็นแบบนี้ เราแทบมองไม่เห็นคนที่กำลังเดินเนี่ย หรือว่าคนที่กำลังนั่งอยู่คนที่บางทีนั่งตรงหน้าคุณคุณยังไม่เห็นเลย บางทีคุณเดิน ท่ามกลางฝูงชนใหญ่ๆเหมือนคุณเดินอยู่คนเดียวเรามองไม่เห็นแม้กระทั่งว่า มีตลาดนัดสร้างขึ้นใหม่นะ มีบ้านสร้างขึ้นใหม่นะ มี KFC มาลงใหม่นะเรามองไม่เห็นมันหมดแล้วตอนนี้ วิวัฒนาการมันยิ่งทำให้คนแยกออกจากกันเพราะตอนนี้ไงเราอยู่ในบ้าน อยากกินอะไรอยากกินข้าวอ่ะ สั่งดิ กดเลยดิ้ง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 แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาส่งถึงหน้าบ้าน อยากกินบะหมี่กินขนมจีนกินอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องออกไปไหนเลย อยากได้อะไรอ่ะอยากได้ประเภท สินค้าใช่ไหม สินค้าก็เอาก็กดดิผ่านเว็บเลยปึ๊บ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 อยากได้นั้นนี่สั่ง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 ปุ๊บนั่งรออยู่ในห้องเดี๋ยวมันก็มาส่ง เราไม่ต้องขับรถออกไปไหนเลยไม่ต้องออกไปสูดอากาศอีกแล้ว ไม่ต้องออกไปสูดอากาศที่ไหน ไม่ต้องพบเจอใครทั้งสิ้น เพราะเรามีเพื่อนออนไลน์อ่ะที่นั่งรอเราอยู่อ่ะที่จะคุยกับเราเนี่ย ใช่ไหมทุกวินาทีตอนเนี้ย หันไปคุยกับเพื่อนในออนไลน์อ่ะโอ้ใครบ้างล่ะ เพื่อน YouTube <laughs> เพื่อน Facebook เพื่อน Amazon เพื่อน Lazada เพื่อน Line เพื่อนเว็บต่างๆอะไรเงี้ยโอ้โหเรามีเพื่อน เราไปแคร์คนทำไมแล้วตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ผมว่านะ อนาคตอาจจะเป็นไปได้ มนุษย์เราอาจจะเข้าถึงยุค บ้านใครบ้านมัน สวัสดีครับ